เกมเริ่มแบงคอกได้เคลียร์เริ่มเล่นก่อน เล่นสั้นๆชนาทิพย์ ไปทางขวา บอลบอมโด่งของอดิศักดิ์ไกรสอนมาให้กับอดิศรให้โขกครับ
ขึ้นมาโขกนี่ที่ไม่เดือดร้อนถึงหน้าบ้านตัวเอง
เครกตั้งมาให้แถวสอง ไม่เข้ากรอบยิงของชนาทิพย์นะครับ
โดนบีบเข้ามาครับ ขวาก็ได้ซ้ายก็ดีอยู่แล้วครับชนาทิพย์แต่ว่าลูกนี้ไม่เข้ากรอบ จังหวะ สกิดให้ของเกรกเอโนโคโลครับถือว่าก็เป็นการเซตจังหวะ หาจังหวะยิงได้ดีนะครับทะลุลอดขาพานุพงศ์มาแต่ว่าก็เป็นทิศทางที่ไม่เข้าเป้าอยู่แล้ว
รอหาช่องออกมาขวาที่ สรวัตรเล็งแล้วปั่นปั่นเรียดแล้ว ตากระชอกมาใหม่มากระชอกมาที่แถวสองตาตู้ก็ติดบล็อก หาเข้าทางของ ดาแกนบอสโควิส
โอ้โหก็โด่งข้ามคานไปอีกครับโอ้โหโอ้โหแต่ก็ยังไม่เฉียบขาด สอนวัฒน์จังหวะแรกครับให้ไปเสาแรกเตะสกัดแล้วไม่ไปไหนนะครับเอกชัยก็เลือกย้อนกลับมาให้ตาตู้ครับแต่ยิงไปติดบล็อกซะก่อน เนี่ยสกัดไม่ดีแล้วนะครับธนบูรณ์ครับเอกชัยก็ ไหลนิ่มๆย้อนออกมาครับ แต่ว่าทริสตองโดแหละครับก็ยังขวางลูกยิงของตาตู้ไว้ได้
มันโดนดีเต้ดักได้แล้วบอลชนาทิพย์ทะลุช่องให้เกล็กดวลกับวรุษเมฆบุสิกมาถึงบอลได้ทันครับวรุษถือว่าออกมาได้แม่นยำครับแล้วแก้ไขปัญหาได้ อภิเชษ ทิ้งที่ว่างให้เกล็กฉกเกล็กถึงนะครับดวลกับซิเซ่คลึงแล้วปัดปัดโอ้โห โอ้โหดีที่วรุษเนี่ยคุมเสาดีครับ
เกือบเกือบจะเหนือความคาดหมายเหมือนกันครับ เกรกเอโนโคโลนี่ดูเป็นคนที่คุกคามเกมรับของแบงคอกได้เยอะที่สุดแล้วแหละครับในช่วงที่ผ่านมาโยกหลอกนะครับซิเซ่แล้วมุมแคบเลยครับโอ้โหยิงยัดคือถ้า ผู้สาประตูเผลอนี่ เสร็จได้เลยนะครับทิ้งเสาแรกไว้นี่เป็นเรื่อง
ชนาทิพย์ หาช่องหาเจอแล้ว
สองที่เสาแรกครับวรุษยังปิดอยู่เหมือนเดิม จังหวะการ โยกหลอก เอาสับเท้าเร็วๆของชนาทิพย์ครับหาช่องยิงจนได้นะครับยิงผ่านแอนโทนีมาแต่ว่าวรุษเห็นวิถีบอลชัดเจน
หนีอดิศรแล้ว เหมือนจะฉลับหน่อยๆครับ เปิดทางขวาไปเป้าที่เดียกิเต้โอ้วรุษออกมาโอ้โห เดียกิเต้เนี่ยโคก ตั้งมาแล้วนะครับ
ดูครับวรุษออกไปไม่ถึงครับดิเกเต้โขกชงมาได้ครับแต่เกรกสุดเหยียดของเขาก็ทำได้แค่นั้นครับ
แล้วไปปะทะกันเองด้วยปะทะใส่กับโอ้มันจะเป็นโจโจ้
หนักเลยครับ
ครับ
วรุษออกไปชกแล้วก็ บวกกันเองกับเพื่อนครับ เนี่ยครับ ถ้าคุมบอลเข้ากรอบได้ก็เสร็จแล้วครับ
รอไปซ้ายที่บอสวิตไหลต่อมาให้กับทางโจโจโอ้โหไม่ได้ยิงครับว่าหักมาก็จะให้เอกชัยไม่ถึงได้แค่เตะมุมเท่านั้น
เขี่ยทิ้งออกไปก่อนดีกว่า โอ้บอลมา ขึ้นทางซ้ายบ่อยนะครับแบงคอกครับโจโจ้ใช้ speed แซงมาแล้วนะครับแต่ว่าตัวเข้าฮอสไม่มีครับเพราะว่า ปกติก็เป็นเขาเองแหละครับที่จะเข้าไปรอเผด็จศึกอยู่เอกชัยก็ถึงช้าไปหน่อย ให้มาลูกนี้เข้าในนี่เกือบเป็นเรื่องครับคริสตองเกือบโดนตัดแล้วหยอดมาคราวนี้พักออกมาได้พีรพัฒน์ไม่ล้ำหน้าครับตรงกลางมีรออยู่แล้วแต่โอ้โหไปให้ลึกครับว่าบอลล้นไปโดนโขกเที่ยวมาแล้วก็เป็นเสียงนกหวีดยาวจากผู้ตัดสินชัยฤกษ์งามสมครับครึ่งแรกยังทำอะไรกันไม่ได้นะครับที่ สนามเฉลิมพระเกียรติเจ็ดสิบสองพรรษามีนบุรีครับ
เจอพนุพงศ์ดักได้อ่ะครับแถวสอง อภิเชษฐ์ทะลุช่องมาให้กับเกรกโรโคโลกันโอ้โหวนวนลุกจะไม่พ้นนะครับอดิศักดิ์ ครองบอลได้อดิศักดิ์ไกรสอนย้อนมาแถวสองให้มาที่ทิสตอง
เกรกอุโนโคโลไม่ให้แตะหนีไปได้ นี่ก็จังหวะออกตัวก้ำกึ่งเหมือนกันนะครับเกรกครับก้ำกึ่งกับพุทธินันตัวไกลนะครับแต่ธงไม่ขึ้นครับ โอ้เล็งหาประตูแล้วนะครับสปีด เต็มที่แล้วโอ้โหวรุษ ก็ยังทันเป๊ะอยู่เหมือนเดิมครับ แตะได้ก็ไม่มีมุมจะไปไหนแล้วนะครับติดบล็อกกันเต็ม
หากลูกเคียงของแมงคอกเปิดโดยเอกชัยไปทางเสาสองโอ้โหเดียกีเต้กับทศพร
โอ้โหจังหวะหก จะไปตัดหน้าเพื่อนร่วมทีมครับ ทศพรออกมาแล้วนะครับ โอ้โหแต่ <laughs> ไม่ไม่ทันเห็นเลยครับโฟเดเดกิเต้หรือว่าแจ็คกี้ครับ โขกทิ้งออกไปก่อนยังดีนะครับ <laughs> ไม่ ไม่ผิดเหลี่ยม
เอกชัยเปิดมุมไปทางเสาสองต้องโขกมาได้โดยอภิเชษไม่พ้นแถวสองยิงสวนโดนเสาอาครับมาทางของเอกชัยเปิดใหม่เปิดชิปมาก็โดนยิงก็ได้ดักไว้ได้เอกชัยอีกทีหนึ่งทางเสาสองได้ซัดแล้วโดยโจโจ้หนึ่งศูนย์เลยครับ
คราวนี้ไม่เหลือเลยครับกระทุ้งเสียบใต้คานเข้าไปเลยครับโจโจ้ โอ้โหแบงคอกมาได้ประตูออกนำครับ จากลูกตั้งเตะนั่นเองครับ ดูอีกทีครับ เปิดจังหวะแรกสกัดไม่ขาดนะครับโอ้โหสรวัตรนะครับที่วิ่งมาสวนด้วยซ้ายบอลชนเสาก่อนนะครับแล้วจังหวะตักเข้าไปของเอกชัยอีกแล้วนะครับที่เดกิเต้ไปไปชิงโหม่งก่อนที่ทศพรจะชกได้ครับก็เลย ว่าไปเปิดโอกาสที่สองครับให้เอกชัยหนุนบอลเข้ามาใหม่ได้ครับ แล้วคราวนี้นี่โจโจ้ตามมาแปรแบบโอ้โหกระทุ้ง เต็มเหนียวแล้วครับ
ครับมาลูกเตะมุมโดยรังสรรค์มาที่เสาแรกบอกเลยมาให้กับอดิศักดิ์ห่างตัวหนักถึงใหม่ถึงที่ไอเดียกีเต้แหละครับ
จังหวะเคลียร์ไม่ขาดของแบงคอกเกือบจะ เสียประตูคืนกลับไปเร็วเหมือนกันนะครับ
ผู้ฉะนั้นว่าเขาเป็นคนทำเองนะครับแบบนี้ถือว่าผู้ตัดสินจะมองว่าอย่างไรให้เหลืองที่สองแก่ซีเซ่เป็นเหลืองแดงแหละครับ
ไม่รอดครับไม่รอดครับโอ้โห นี่ครับโอ้โหเหนียวเต็มๆเลยครับ ซิเซ่จังหวะกดแล้วล็อกไม่ให้เกรกไปข้างหน้าได้ครับ
บอลมาอยู่ที่ ตาตู้เอาลงพื้นได้ตาตู้ให้ให้มาที่เอกชัยโอ้โห
บอลปลิ้นออกหลังไปครับแล้วยิงออกไปเองด้วยนะครับลูกนี้ นี่ครับสอดมา แตะแล้วเหมือนรีบร้อนเร่งตัวเองไปหน่อยด้วยครับ บอล ห่างเท้าหลักไปหน่อยครับ
เปิดไปที่เกรกเอ็นโวโคโลล็อกหาล็อกหาช่องหาไม่ได้ให้มาแถวสองที่พีรพัฒน์โนชัยยา
สาดดึงไปเข้าซ้ายได้แล้วครับแต่ว่ายิงเหิน
อ่าครับรังสรรค์ยิงครับยิงตัวถอกมาลิโก้โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
พุ่งเข้ามานี่ วรุษนี่ใจหายวาบแล้วครับ ไม่น่าจะเอาอยู่แล้วครับเพราะโขกจากระยะนั้นเนี่ย
คือวรุษเองก็เรียกกำแพงสองนี่เหมือนจะเชื้อเชิญรังสรรค์เหมือนกันนะครับ
ครับ
แต่แต่ว่าอ่านว่ารังสรรค์เนี่ยเล่นเกมเปิดแน่ๆเลยเรียกแค่สองเพื่อให้หลอกให้ยิงบ้างอะไรนี้ก็ทำให้โอ้เกือบไปเหมือนกัน บีซีเดินหน้ากันใหม่รังสรรค์วางวางยาวๆมาเอกชัยดักไว้ ดักก็ลงพื้นมาที่อดิศักดิ์ไกรสอนโอ้โห
สโมเบต เอฟ บี รวดเร็วปลอดภัยไร้กังวลการเงินเยี่ยมโปรโมชั่นสูงการันตีความมั่นคงผู้สนับสนุนเวสต์แฮมอย่างเป็นทางการปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่
Sexy girl, get sexy. Get sexy, girl, get sexy.